คลิปนี้นะคะจะให้ประธานมาครบเลยนะ I you we they he she it ฉัน คุณหรือเธอนะ we พวกเรา they พวกเขา he เขาผู้ชาย she หล่อนผู้หญิง it ก็คือมัน กริยาที่ให้มานะคะคือ verb นะคะ ตัวนี้ให้คำว่ากินมา กิน กินเราสามารถใช้ได้หลายอย่าง ถ้าเป็นอาหารหรือมื้ออาหารนะ สมมติบอกว่าฉันกินมื้อเช้าคำว่ากินมื้อเช้าตรงนี้นะคะ เราใช้ have ไปเลยค่ะ หรือว่าใครจะใช้ eat ก็ได้นะ I have มื้ออาหารค่ะ breakfast อาหารมื้อเช้านะ breakfast แบบนี้ค่ะ ถ้า you อ่ะ you อันนี้ก็คือจะกินเหมือนกันอ่ะเช่นเราจะบอกว่า eat อ่ะ eat อะไรดีล่ะ you eat เราเป็นอาหารดีกว่าอ่ะ you eat noodles กินอะไร กินก๋วยเตี๋ยว ถ้าเป็นพวกเราล่ะ พวกเราอ่ะสมมติพวกเรากินอาหารมื้อเที่ยงนะคะ ก็ we have we have มื้ออาหารค่ะ lunch ใครจะใช้ eat ก็ได้นะ they อ่ะพวกเขา พวกเขากินอะไรดี โอ้ พวกเขานี่ต้องกินหลาย ๆ คนนะ they eat papaya salad อือหือ papaya salad อืม he อันนี้กินเหมือนกัน กินเหมือนกันนะคะ he ต่อไปนี้ถ้าเป็นผู้ถ้าเป็นผู้ชายคนเดียวผู้หญิงคนเดียวนะคะ หรือว่าอะไรคนเดียวนะ คนเดียวสิ่งเดียว he have ใช้ has นะ he has อ่ะเขาจะกินอะไรคะ เขาทานอาหารมื้อเย็นค่ะ he has dinner นะ she อ่ะถ้า eat เหมือนกัน อ่ะกินเหมือนกัน อันนี้ eat she ต้องเติม s นะ เพราะว่าประธานเป็นเอกพจน์นะคะ กริยาต้องเติม s she eats อ่ะอันนี้กินอะไรล่ะ กิน mango อ่ะกินมะม่วง โอเค กินได้หมดนะคะ it โอเค it eat มันกินอะไร it eat food มันกินอาหาร